สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นะครับ ช่องน้องพิงเพลง Channel ก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มีแนวทางมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel มื้อนี้ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็มีแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่าน แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืม ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel บ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องนี้เป็นช่องให้แนวทางนะครับ แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดกันทุกช่องนะครับ เฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่กำลังดังในกระแสเลยครับ เลขซองละแสนนะครับ เลขซองละแสนเพิ่นให้หกโต 950 093 เพิ่นลองไปหาเบิ่งเด้อครับ เพิ่นซื้อเบิด 3 ล้าน 4 ล้านแล้ว 950 093 สองตัวบน 93 95 บนล่างนะครับ สองตัวบนล่าง 93 95 สามตัวก็เป็น 093 นะครับ ไปหาซื้อไว้นะครับ งวดที่แล้วเข้า 503 ตรงๆ นะครับ แคปหน้าจอครับ โอเค ต่อไป เลขอาจารย์นีที่คนรอคอยนะครับ เลขอาจารย์นี งวดที่แล้วเข้าหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้มาดูว่าจะเข้ากี่ตัว เลขอาจารย์นีให้ 34870 1 บางงวดก็เข้าสามโต บางงวดก็เข้าสองโตนะครับ บนล่างเลยก็มี แคปหน้าจอครับ ส่วนมากเพิ่นก็สินี่นะครับ แถวสอง แถวสองเพิ่นสิเข้าดี ต่อไปนะครับ เลขอาจารย์บางแสนนะครับ เลขอาจารย์บางแสน เลขติดบนล่างนะครับ เลขบนล่าง บนล่างนี้ต้องมา งวดที่แล้วนี่เข้าสองตัวนะครับ งวดที่แล้วมาสองตัว งวดนี้มาดูกันนะครับ เลขอาจารย์บางแสน เลขติดบนล่าง ให้ 3 4 5 7 นะครับ บนล่างนะครับ แคปหน้าจอครับ มา 2 ตัวได้นะครับ มา 2 ตัวได้ 34 57 มา 2 ตัวได้ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อไป เลขอาจารย์ปักธงชัยนะครับ เลขอาจารย์ปักธงชัยให้บนล่างนะครับ 30 32 34 39 นี่ครับ มีอาจารย์นี้ก็มี 34 นะครับ เมื่อกี้ก็เลขติดบนล่างก็มี 75 34 43 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แคปหน้าจอครับ 39 ดังแฮงครับ 39 ต่อไป เลขอาจารย์การนะครับ อาจารย์การให้วิ่งบน 1 3 ตัวให้ 109 2 ตัวให้ 09 19 17 อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ส่วนล่างให้ 24 29 ข้างบนเน้นที่ 09 นะครับ ข้างล่างเน้นที่ 24 นี่ แคปหน้าจอเลยครับ ต่อไปนะครับ เลขอาจารย์กุมภวาปี เลขอาจารย์กุมภวาปี บน 59 ตัวเดียวเลยครับ บน 59 ตัวเดียว เลขอาจารย์กุมภวาปี ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ เอาไปดู เอาไปตัดออก ได้เลขดับเจ้าไหนมาก็ไปตัดออกได้นะครับ บน 59 นะครับ 16 กรกฎาคม 2567 แคปหน้าจอครับ ต่อไปนะครับ เลขอาจารย์ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรานะครับ ให้วิ่งล่างตัวเดียว 9 นะครับ เข้าทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวด เลขอาจารย์ฉะเชิงเทราเข้าทุกงวด วิ่งล่างตัวเดียว 9 แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอกันเลยครับ มาเบิ่งได้ เบิ่งกันเลยนะครับ นี่เลขอาจารย์ซองละแสนนี่มีคลิปยืนยันเลยครับ เพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 530 งวดนี้เพิ่นให้สามโต 950 093 สองตัว สามตัวก็เป็น 093 นะครับ สองตัวบนล่างก็เป็น 93 95 ดังมาก 93 แต่เลขประจำวันไม่มีนะครับ ไม่มีประจำวัน แต่มีของอาจารย์นี่นะครับ ประจำวันนี้เยอะมากเลยนะ 34 87 01 มีเลขประจำวันทุกตัวนะครับ เลขของอาจารย์นี้ แล้วก็เลขอาจารย์บางแสนก็เข้ากับประจำวันนะครับ นี่เลขประจำวัน 4 3 อันนี้ 3 4 57 ก็มีนะครับ ติดล่าง 57 ติดบนล่าง ลองเอาไปตัดออกกับเลขดับนะครับ ว่าจะให้นั่นเจ้าไหน นี่อาจารย์ปักธงชัยก็จะมี 30 32 ไม่มีนะครับ 34 มีนะครับ 39 ไม่มีนะครับ ก็จะมี 30 34 เลขอาจารย์ปักธงชัย ส่วนมากเลขประจำวัน เลขประจำวันนี้จะ งวดที่แล้วก็เข้าข้างบนนะครับ 30 03 ส่วนของอาจารย์การ อาจารย์การมีไหม 17 มีครับ 17 มี 17 มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ 17 คิดว่า ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กะขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ให้การติดตามนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางที่ดีมาฝากทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆ งวดนะครับ ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ขอบคุณครับ